ที่สุดของเจ็ดที่นั่งนะครับ ใครอยากได้เจ็ดที่นั่งวันนี้นะครับ ที่ Ae Autocar แล้วบอกได้เลย ส่วนลดเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆ วันนี้นะครับทำลำนี้ไปส่วนลด สองแสนนะ แบบนี้ส่วนลดแสนห้าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เกินไปหัวหนะ อิหยังวะ
รถจากป้ายนะ สายเจ็ดที่นั่งนะ สายเจ็ดที่นั่งมาดูเลย ใครอยากได้สายเจ็ดที่นั่งกลับบ้านนะ พาครอบครัวเที่ยวปีใหม่นี้นะ มาดูที่ Ae Autocar ไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูลำนี้ คันนี้ เป็นตัว L บอกเลยแบบนี้รถคันละแสนนะ แบบนี้รถคันละแสน คันนี้ก็คันนี้ให้เลยแสนสองนะ สีน้ำเงินรถจากป้ายนะ คันนี้รถจากป้ายแสนหนึ่งโอ้โห ต้องบอกว่าใครหารถนะ ชั่วโมงนี้คุ้มคุ้มทุกคันนะ บอกเลยคุ้มทุกคัน ถ้าเกิดใครหาแบบนี้รถจากป้ายนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทเอาไปเลยนะ ถ้าเกิดใครย้อนดูนะ ใครย้อนดูรู้เลยนะครับ แคปไว้เลย คันนี้รถจากป้ายหนึ่งแสนบาท โอ้โห คันนี้เกียร์ออโต้ด้วย เกียร์ออโต้เป็นอ่า Rocco เกียร์ออโต้ฮะ โทษทีทีนี้ก่อน Rocco ก่อน Rocco แต่ว่าปีสิบเก้านะครับ คันนี้ ต้องบอกว่าไฮไลท์เลยคันนี้ แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะ เป็นเกียร์ธรรมดา สวยๆ ตัว L เกียร์ธรรมดา แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดา สวยๆ สี่ประตูสูง Highlander ถ้าเกิดใครหามาเอานะครับ หนึ่งแสนบาท รถจากป้ายนะ รถจากป้าย หนึ่งแสนบาทที่พูดมาทั้งหมดออกรถแค่ หก บาทเท่านั้นนะครับ มาลำนี้สวยๆ ลำนี้นี่บอกว่าเลย สุดประเทศนะครับ ไมล์แปดพันโล ไมล์แปดพันโล สวยทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นช่วงลงช่วงล่างนะครับ อันนี้ขึ้นสแตนแล้วดูดิโอ้โห สวยจัดๆเลี่ยมสุดๆ แบบนี้ แปดพันโล ออกรถ หก บาท ป้ายแดงออกเท่าไหร่ไม่รู้ มาที่นี่ออก หก บาท แล้วคันนี้นะครับ จัดโปรไปแล้วนะครับ ถูกกว่าป้ายแดง สี่แสน บาท ถูกกว่าป้ายแดง สี่แสน บาทสำหรับลำนี้ใครหามาเลยที่ Ae Autocar นะครับ Facebook Ae Autocar กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วย ใครอยาก ได้รถมือสองครับ ติดตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้เฮียไปก่อน สวัสดีครับ